จากสถานการณ์ฝนตกสะสมเกิดภาวะน้ำท่วมน้ำล้นตลิ่งในหลายจังหวัดทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในระยะนี้ครับทำให้ประชาชนก็หวั่นเกรงนะครับว่าจะเกิดน้ำท่วมในพื้นที่เสี่ยงท้ายน้ำในช่วงน้ำหลากโดยรัฐบาลนะครับและกรมชลประทานได้เร่งประเมินสถานการณ์และเร่งสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนเพื่อเตรียมพร้อมรับมืออย่างใกล้ชิดติดตามได้จากรายงานครับ
ภายหลัง2 สัปดาห์แรกของเดือนกันยายนมีฝนตกหนักส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันตกท่ามกลางความวิตกกังวลของประชาชนท้ายน้ำในการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะจังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยาหากว่ามีปัจจัยเสี่ยงจากอิทธิพลร่องมรสุมเข้ามาหนุนในช่วงของท้ายฤดูฝนนี้อาจเกิดภาวะน้ำท่วมใหญ่ซ้ำรอยปี 2554 ได้
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าในปี 2564 นี้จะมีความกังวลจากประชาชนนะครับว่าจะเกิดน้ำท่วมใหญ่หรือไม่จากมวลน้ำที่มีอย่างมหาศาลที่กำลังไหลผ่านสู่จังหวัดนครสวรรค์และเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทแต่ล่าสุดเราได้รับการยืนยันจากอธิบดีกรมชลประทานนะครับว่าจากประสบการณ์ในการผันน้ำไปทางภาคตะวันออกและตะวันตกจากเขื่อนเจ้าพระยาจะสามารถรับมือกับมวลน้ำดังกล่าวได้ที่สำคัญแนวทางของรัฐบาลนะครับต้องการจะมีการบริหารจัดการน้ำให้กับพี่น้องภาคการเกษตรในช่วงของหน้าแล้งที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งจากการหารือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมร่วมกับสำนักงานชลประทานที่ 12 เขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทล่าสุดนี้ได้เน้นย้ำถึงการติดตามข้อมูลสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมบูรณาการร่วมกับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ควบคุมระบบการจัดสรรน้ำทางนี้เพื่อการอุปโภคบริโภคภาคการเกษตรรวมถึงการตัดยอดน้ำสู่แหล่งผันน้ำอย่างเหมาะสมพร้อมกับการให้ความช่วยเหลือเยียวยาประชาชนผู้ได้รับผลกระทบ
เท่าที่รับทราบวันนี้ทางนี้ผมก็มีความพอใจตรงที่ว่าทางฝ่ายการบริหารเนี่ยเขาได้ชี้แจงผมทั้งหมดอะวันนี้ทั้งน้ำตอนภาคตอนเหนือตอนเหนือตอนบนเหนือตอนกลางเหนือตอนล่างมันต้องมีการ อะไรล่ะตัดยอดน้ำออกไปข้างๆตะวันตกตะวันออกมาตามลำดับจนกระทั่งเหลือมาตรงนี้มวลน้ำจะลงมาที่นี่ แล้วก็วันนี้ทราบว่ามีการระบายน้ำที่นี่ลดลงเดิมเราสูงสุดไม่เกิน 1,500 แต่ถ้า 1,500 มันจะไปท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำใช่ไหมวันนี้ก็ลดลงไปจำนวนมากพอสมควรถ้าต่างเนี่ย10 กว่าเมตรใช่ไหมตอนนี้
10 เมตรครับ
10 เมตรวันนี้ก็ได้สั่งเน้นย้ำในเรื่องของการขจัดวัชพืชที่ขวางทางน้ำที่เห็นอยู่ตรงนี้เขากำลังดำเนินการอยู่นะ มันเป็นอย่างนี้ทุกปีอ่ะเพราะมันแหล่งกำเนิดมาอยู่จาก บนฝั่ง นะจากแหล่งน้ำขนาดเล็กจากคูคลองมันไหลมารวมกันในแม่น้ำมันก็ต้องกำจัดต่อไปเป็นระยะ
ขณะที่ข้อมูลจากสถานการณ์น้ำตามอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั่วประเทศพบว่ามีปริมาณน้ำรวมกันทั้งสิ้น 13,112 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 57% ของความจุอ่างรวมกัน ซึ่งยังคงสามารถรับน้ำได้อีกรวม 32,348 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยเฉพาะ 4 เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา ได้แก่ เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งมีปริมาณน้ำรวมกัน 9,804 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น 39% ของความจุอ่างรวมกัน เป็นน้ำที่สามารถใช้การได้ 3,108 ล้านลูกบาศก์เมตร นั่นหมายถึงศักยภาพในการรับน้ำที่ยังสามารถเติมเต็มได้อีกมาก หากเปรียบเทียบกับปี 2554 ซึ่งในปีนั้นจำเป็นต้องทำการระบายมวลน้ำที่สะสมของแต่ละเขื่อน ลงมาบวกกับฝนจากร่องมรสุมที่ถาโถมเข้ามาอย่างหนัก ทำให้การยืนยันเบื้องต้นจากกรมชลประทานขณะนี้ยังมีความมั่นใจในการบริหารจัดการได้ แม้ว่าจะเป็นช่วงของฤดูน้ำหลากก็ตาม
จะเห็นว่าปริมาณน้ำที่ C2 ที่ตรวจวัดนะครับจะมีปริมาณน้ำเนี่ย 1,900 ล้านนะครับ ถือว่าเป็นปริมาณน้ำที่พีคก็คือมากที่สุดนะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันเนี่ย ลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับเหลือประมาณ 1,800 ล้าน ในขณะที่เขื่อนเจ้าพระยาตรงนี้ นะครับในปี 54 ก็ระบายประมาณ 3,400 นะครับวันนี้ 1,300
แม้ปัจจัยภาพรวมจะคลายความกังวลเกี่ยวกับน้ำท่วมใหญ่ได้ในระดับหนึ่ง แต่ช่วงหน้าฝนเช่นนี้ทุกปียังต้องประเมินความเสี่ยงจากปริมาณน้ำฝนที่มักมากับลมมรสุมและพายุเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งความแปรปรวนของสภาพอากาศในแต่ละปีช่วงหลังนี้มักยากต่อการคาดการณ์ซึ่งหากฝนตกเหนือเขื่อนตามที่หลายฝ่ายอยากให้เกิดขึ้นก็นับว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องภาคการเกษตรและนับเป็นการลดปัจจัยการเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำได้อย่างมาก ทีมข่าว NBT Kanchanaburi รายงาน